ทุกคนไปเดี๋ยวเราพาไปดูหนังโป๊ โอเคไหม วันนี้เราจะไม่ลงนะ คือหนังโป๊ที่เราอยากดูมานานแล้ว แต่เราเป็นเด็กดีครับ เรามาดูตอนค่ำเรามาดู ไม่ใช่เรามาดู
เมื่อสาวสวยโอ้โหใหญ่จัดที่มีสามีแล้วต้องมาติดอยู่บนเกาะร้างกับหนุ่มหล่อสุดแซ่บบอดี้ขยี้ใจแบบสุดๆ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะจบลงเช่นไร แล้วพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดจากเกาะแห่งนี้ได้หรือไม่ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง ไปล่ากุ้ง lobster หรือปลาได้ง่ายขึ้น
เลย พ่อพระสายธรรม เธอคนนี้ชื่อนั้นก็รีบขอตัวไปทันที
ทุกคน
พอมาถึงที่ห้องดนตรี เฟิร์นก็ได้เข้าไปสบายเฮกับครูเอกในห้อง หลังจากที่เสร็จภาร
คนจะได้ดูของพี่ด้วยนะ ให้ทุกคนไทย มาค่ะพี่ ฮะสวัสดีค่ะ หน้าตาพี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ได้ดูแป๊บเดียวแล้วพี่ก็จะไปดูหนังโป๊ต่อ แล้วก็
เอา โอ้ย
เฮ้ยมึงผิดรูอ่ะ
เอ้ยขอโทษมึง
อีบอสมึงบ้าไหมเนี่ย เอาจริงเหรอ
มึงไม่กลัวกูไม่ใช่เหรอ ท้ากูดินะ งั้นวันเนี้ย กูขอนะ
มึง เฮ้ยมึงผิดรูอ่ะ
เอ้ยขอโทษมึง โอ้เจ็บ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  ตายเบาๆหน่อยสิ อย่าขมิบสิอย่าขมิบ เน้นๆหน่อยไป
กูไม่โกรธมึงหรอก แอบแซบกับ
บ๊ายบายค่ะ จะมาบอกแค่นี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บถ้าครบ10,000ไลค์นะเดี๋ยวเรา จะเปิด สอน อันนี้นะ สามารถแบบเปิดไมค์สามารถ เล่นเกมแบบถ่ายได้ สามารถถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่จะลงคลิปเร็วๆนี้แหละ